นะพี่ ผมไปได้ยังผมผิดอะไรเนี่ย
ขอแก้ใบขับขี่หน่อย
ผมมีผมไม่ให้เพราะผมไม่ผิดคุณบอกข้อกล่าวหาผมก่อน
วิ่งไม่ชิดขอบเลนด้านซ้ายเราแซงขวามาใช่ไหม
ครับ
วิ่งมาเลนสองใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละผิดยัง
ผมแซงคันเดียวแล้วผมก็เข้า รถเขาวิ่งช้ารถเขามีบรรทุกหนัก
เออ
อ่ะแล้วพี่จะว่าผมผิดยังไง
แล้วเราเราเอากฎหมายข้อไหนมาแย้ง
มาตราที่สามสิบสองวรรคหนึ่ง
หืม
วรรคสองพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
พี่ พี่มาฟังกันพูด
อ่ะแล้วแล้วแล้วพี่พี่จะเอายังไงเนี่ยแล้วผมผิดตรงไหนอ่ะ แล้วแล้วพี่คิดว่ารถมันไม่มีการแซงกันยังไงรถผมรถเปล่าอ่ะผมไม่ได้ทุกอะไรมาเนี่ย อ้าว
อะไรก็ไม่ต้องไปอยู่นี่แหละหนุ่มเลยอ่ะ นะหนุ่มนะ พอเรามีแล้วก็ขี่แล้วพี่เป็นเจ้าหน้าที่เรียกตรวจได้ไหม
เรียกได้ เรียกได้แต่ทีนี้คุณต้องแจ้งข้อกล่าวหามาถ้าผมผิดผมให้แต่นี่ผมไม่ผิด
ได้ไหม บอกทางด้านซ้ายไงพี่ก็บอกแล้ว
แล้วถ้าผมให้คุณคุณสัญญาไหมว่าคุณจะไม่เขียนใบสั่ง
ไม่ได้มันเป็นความนี่ของพี่
ก็คุณรู้แก่อำนาจนี่คุณไม่เอากฎหมายเป็นหลักเนี่ย
มาตราเท่าไหร่นะสามสิบสอง เขาบอกว่าไงมาตรา
มันมีพรบจราจรอยู่มันมีพรบจราจรอยู่
มาตราสามสิบสองเขาว่าไงหนุ่ม
คุณก็อธิบายให้ผมดิอ้าวผมเป็นประชาชนธรรมดา
คุณไม่ใช่อ่ะไม่
ผมแซงแค่คันเดียวแล้วมันมีคันไหนที่ไม่แซงอ่ะคุณถ้าคุณจะจับคุณก็ต้องจับให้หมดเลย อ้าว
โอเคนะไม่ให้ไม่เป็นไรแต่ว่าไปไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
นะ
แล้วผมผิดยังไงอ่ะเอา ผมแซงแค่คันเดียวแล้วผมก็เข้านะเอาแล้วคุณมาปาดหน้าผมอ่ะผมไม่ชนตูดคุณก็บุญแล้ว
มาชนพี่ทำไมไม่
คุณปาด คุณปาดในระยะกระชั้นชิดอ่ะ
ทำไมไม่ชนอย่างเมื่อกี้ ฮะ เจ้าหน้าที่เรียกเนี่ยคุณมีอำนาจที่จะจอดได้ ดูได้ใบขับขี่คุณน่ะ
ผมรู้ว่าได้แต่ผมก็ทำตามกฎหมายนี่
แล้วรู้ แล้วรู้ทำไมไม่ทำอ่ะ
กฎหมายมันมี กฎหมายกันมีมันให้แซงได้คันเดียว
แล้วรู้ทำไมไม่ทำหนุ่มเลย นะรู้แล้วต้องทำสิว่าใบขับขี่เขาเอาไว้ตอนไหน ใช่ไหม
คุณลองพูดกับผมนี่ว่าถ้าผมให้ใบขับขี่คุณแล้ว คุณจะไม่เขียนแล้วผมปฏิบัติตามนะผมปฏิบัติตามกฎจราจรนะ
ของก็มาตราเท่าไหร่นะ สามสิบสอง
พี่เป็นตำรวจพี่อธิบายผมฟังแต่ผมรู้ผมก็ศึกษาเหมือนกันจะให้ผมจำเท่ากับคุณผมจำไม่ไม่แม่นเท่ากับคุณหรอกคุณก็ต้องอธิบายให้ผมฟัง
มาตราสามสิบห้ารถบรรทุกเนี่ยคุณตรวจเป็นรถบรรทุกไหม
ถูกต้อง
เออ
รถผมคือรถบรรทุก
เขาให้แซงไหมมาตรงไหนที่เขาบอกว่าแซงวักไหน
แซงได้มัน
วัก
มันมีข้อยกเว้นเหมือนกัน
คุณได้ฟังมาจากไหนไม่มีข้อยกเว้นมาตราสามสิบห้าไม่มีข้อยกเว้น ถ้าเป็นมาตราสามสิบสี่เป็นรถเล็กเนี่ยที่สามารถแซงได้เนี่ย นะหนุ่มนะไปดูใหม่นะ ไปดูใหม่ซะ ไอ้ที่เขายกเว้นสี่ข้อคือมาตราสามสิบสี่ที่รถเล็กที่นะ
ได้ ได้ ผมก็ไม่ผมก็ไม่ว่าอะไรได้ถ้าผมจำผิด
เออแล้วพี่ขออนุญาตใบขับขี่เขาหน่อยนะ
แล้วพี่สัญญาไหมว่าจะถ้าพี่จับผมอ่ะถ้าพี่จับผมอ่ะอ่าถ้าพี่จับผมอ่ะ
อ่า
พี่จับตามกฎหมาย
เราก็จับตามกฎหมายนี่ไง
อ้าว แล้วผมวิ่งมาเนี่ยมันมีข้อยกเว้นอยู่เหมือนกัน
ไม่มีไม่มี แล้วพี่จะเปิดให้ดูนะมาตราสามสิบห้านะ
อ่าเปิดเลย
ว่ามันมีข้อยกเว้นตรงไหน
อ้าวได้ผมก็ดูได้
เป็นมาตราสามสิบสี่รถเล็กพี่จะไม่เถียงน้องสักคำเลย
ก็ได้ ผมก็ศึกษาตามมันนี้แหละเหมือนกัน แต่จะให้ผมจำเหมือนคุณให้เป๊ะเหมือนคุณอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก นี่มันไม่ใช่เรื่องอะไรมากมายเลยเพราะว่ารถมันมีการแซงกันอยู่แล้วถนนคุณทำมาตั้งสี่ห้าหกเลนน่ะแล้วรถบรรทุกหนักมันวิ่งช้าแล้วจะให้ผมตามยังไงอ่ะ
มาตราสามสิบห้ารถบรรทุก
ผมเชื่อเลยว่าตำรวจข้าราชการไทยอ่ะไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ตามอันนี้ถูกต้องเป๊ะหรอก
เขาเขียนไว้เลย
มันต้องมีการอารมณ์มารวยหรอกคนไทยเหมือนกัน แล้วคุณขี่รถมาคุณปาดหน้าเข้า แล้วดูการจับปืนของคุณนะนะ
พี่อย่าบอกให้ฟังนะ
คุณพร้อมคุณพร้อมที่จะ
ที่พี่ปาดหน้าเองอ่ะเพราะเองไม่จอดใช่ไหม ใช่ไหม
ก็รถผมรถเปล่าอ่ะผมมาเร็ว แล้วผมแซงคันเดียวแล้วผมก็เข้าแต่คุณขับรถมาปาดระยะกระชั้นชิดถ้าผมชนไปเนี่ยเอา
คนก็เบียดเบียด
ผมถามว่าลูกเมียคุณลูกเมียคุณอ่ะบางทีผมก็ไม่ได้อะไรมากนะผมว่าถ้าคุณเกิดเสียชีวิตขึ้นมากระทันหันนะเอา
ไง
อ่าคุณมาปาดระยะกระชั้นชิดอ่ะ คุณไม่ก็คุณก็ต้องอารมณ์มารวยกันบ้างผมมาด้วยความเร็วผมไม่ได้เหยียบมาสี่สิบห้าสิบที่ไหนอ่ะ
แม่งขับมาเท่าไหร่
ผมเหยียบมาเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบหรือร้อย
รถผมไม่สาบานได้คนอย่างผมไม่เคยเหยียบรถถึงร้อยครับ
เออแล้วเราคนที่
แปดสิบผมแทบไม่เหยียบเลยผมคนฉะเทรา
เราคนที่ไหน ทำไมเก่งจังอ่ะ
ผมไม่ได้เก่งหรอกแต่ผมอยากจะรู้ว่าทำไมอ่ะการแซงแค่นี้มันน่าจะร่วมมารวยกันได้ผมแซงแค่คันเดียว
ถ้าถ้าเราจอดนะมาพูดเหตุผลให้พี่ฟังเลยพี่ไม่ว่าเลยนะ